ครับสวัสดีครับพบกับช่องบ่าวภู ชาแนล เนาะนะครับ ก็ เลิกงานแล้วนะฮะก็กลับมาถึงห้องนะครับ ก็เคลียร์งานอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะนะฮะ เอฟ ซี ดูดิ นะครับ ที่เคลียร์แล้วก็ทำงานที่บริษัทอ่าทำงานที่โทรศัพท์เนาะ นะครับ ก็ ส่งนะครับส่งสต็อกสินค้านะครับ ทางกลุ่มเนาะสต็อกสินค้าอัลบั้มสินค้านะฮะอัลบั้มรูปภาพเนาะ นะฮะก็ส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะกว่าจะเสร็จมันก็ปาเข้าไปทุ่มสองทุ่มกว่าๆเนาะทุ่มกว่าๆเกือบสองทุ่มแล้วเนี่ย เนี่ยนะฮะเนี่ยสองทุ่มนะครับก็หิวข้าวแล้วนะฮะก็ข้าวเย็นเนาะก็ยังไม่ได้กินเลยกลับมาห้องก็ต้องเคลียร์งานเคลียร์อะไรให้เรียบร้อยก่อนจะออกไปหาอะไรกินนะครับส่วนแฟนผมก็ ยังไม่เลิกงานเนาะนะครับเลิกงานสามทุ่มนะฮะกว่าจะถึงห้องก็ประมาณสี่ทุ่มนะฮะ เอฟ ซี โอเคเดี๋ยว อ่ามันจะดึกกว่านี้นะฮะเราต้องรีบไปซื้อ คิดว่าเนาะรีบรีบไปหาอะไรทานดีกว่านะฮะถ้าจะทำ ทำกินเองมันก็ อ่าดึกเนาะนะฮะกลัวว่าจะดึกนะครับ เอฟ ซี มันก็ทำงานมาทั้งวันเต็มที่แล้วก็เหนื่อยนะฮะ เอฟ ซี ก็ซื้อเป็นอาหารสำเร็จหรือซื้อมาม่าอันนี้ก็เลยเนาะ เอฟ ซี อ่ะโอเคเราไปกันเลยเดี๋ยวจะแวบไปเนาะนะครับ แล้วนะฮะก็จะมาม่า สองห่อ เอาอะไรอีกเนี่ย แท็กซี่ไหม แท็กซี่ไหมรวยรวยเฮงเฮง รวยรวยเฮงเฮงนะเนี่ย ติด เอาอะไรดีแท็กซี่ขวดหนึ่งแล้วเปล่า เล ไหม หรือว่า เซเว่นหนาวนะเนี่ย จะเป็นเท่าแก่ เอาไหนดี ต้องมีมุมนั่งเล่นด้วยเนาะ วันนี้เราจัดของจัด โอเคได้ผมได้มาม่าแล้วนะฮะก็ไปต้มกันนะครับ ก็กำลังจะปิดแล้วเนาะนะฮะตลาดบ้านบ่อนะครับ ดูบรรยากาศในช่วงยามนะฮะ นะครับก็มาถึงแล้วเนาะนะครับผมไป ผมไปซื้อน้ำแล้วก็มาม่านะครับสองห่อน้ำแท้ๆหนักนี่ เดี๋ยวไปเปิดประตูเข้านะฮะ โอ้ย นี่แหละนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไม่มีเวลาเนาะนะฮะ ก็กลับมานะฮะ ก็เคลียร์งานนะครับ กว่าจะเสร็จ ก็หลาย เขาเรียกว่าอะไรนะ เวลามันเร็วจริงๆนะฮะ แป๊บเดียวก็สองทุ่มกว่าละ คือแต่ว่าแฟนผมเนี่ย เขาจะกลับมานะฮะ เขาก็จะนั่ง ทำงาน เป็น สามสี่ ชั่วโมง สองสาม ชั่วโมง อย่างนั้นแหละ เนาะ สามสี่ ชั่วโมง ทุกวันทุกวันเลย เลิกสองทุ่ม แล้วก็นั่งเคลียร์งาน เข้าไปก่อน เปิดเข้าไป นั่งเคลียร์งานจนดึกดื่น วันนี้ก็ เลิก สามทุ่มนะฮะ กว่าจะมาถึงห้องก็สี่ทุ่มเนาะ นะครับ แฟนผมนะ ผมก็นี่แหละนะครับ ผมเลิกหกโมงวัน ถ้าวันไหนนะครับ ที่มีงานต้องเคลียร์ก็ ยังไม่ได้กินข้าวนะฮะ กลับมาก็ลุยงาน อย่างวันนี้เนาะนะครับ ก็ มันไม่มีเวลาจริงนะครับ ตื่นมาก็ต้อง อาบน้ำล้างหน้านะฮะ ก็ อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ไป ทำงานนะ เย็นมาก็ นะครับ เช้าแล้วก็ลุยงาน ทั้งวันนะครับ เอฟ ซี เอาออกไป เอามาม่าก่อนนะฮะ วันนี้ร้านหมูกระทะเขาปิดนะ นะฮะเนี่ย เดี๋ยวหมวกกันน็อกดีๆไว้ดีๆก่อน เดี๋ยวมาม่าไว้ข้างในห้อง ก่อน ขยะเดี๋ยวไปทิ้งก่อนขยะ นี่ จิ้งจกร้อง นะ อ่ะ มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะมาต้มมาม่ากันนะนะครับผมมากินข้าวเย็นกันนะฮะ เอฟ ซี เนาะ อาจจะเป็นคลิปที่ เรียบง่ายนะครับแต่ว่ามันก็คือการชีวิต ประจำวันนะครับการใช้ชีวิตประจำวันนั้นคือการทำงาน ประจำนั่นแหละนะฮะก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะฮะก็จะเคลียร์งานเสร็จอะไรเสร็จนะเด็กๆ ป้าเข้าไปเด็กนะครับก็นี่เลยนะฮะกว่าจะเคลียร์งานเสร็จนะครับตลาดอะไร ร้านค้าอะไรต่างๆเขาก็ทยอยปิดแล้วเนาะออกไปนะครับก็มีทางเลือกที่ดีคือมาม่าครับผมมาตั้งหม้อ นี่ มาม่าของเราทีนี้ เย็นนี้ น้ำไม่เยอะนะมั้งประมาณนี้ กินกินง่ายๆนะครับ เสียบเข้าไป เราจะจะมากินข้าวหม้อเลย
นะคะ เอฟ ซี
หอมๆนะ ผมก็จะเน้นผักนะฮะนี่ ผัก โอ้ย อย่ามีดราม่านะฮะผมต้มมาม่าอย่างนี้เออไม่มีอันจะกินเหรออย่างนี้นะฮะก็มันไม่มีเวลาว่างนะครับมันไม่มีเวลาเวลามากพอเนาะนะครับหลังจากเลิกงานมาเราก็ต้องรีบเคลียร์งานเก่าให้มันเสร็จนะฮะ แล้วพรุ่งนี้มันก็เริ่มใหม่นะครับตามงานตามแผนที่วางไว้เนาะนะครับ เอฟ ซี นะครับก็เลยแบบไม่มีเวลาที่จะ รีบกินข้าวกินอะไรเนาะนะครับก็ทำงานอย่างเดียวเลยนะฮะ เอฟ ซี เวลามันน้อยนะฮะกว่าจะเสร็จนะครับก็ประมาณปาไปชั่วโมงหนึ่งสอง ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงเนาะนะครับก็ออกไปนะครับร้านค้าก็ปิดแล้วนะตลาดก็ปิดที่ในโซนนี้เนาะนะครับก็ไม่อยากจะออกไปไกลๆไงนะครับมันเหนื่อยนะครับเหนื่อยกับงานแล้วเนาะนะฮะ ก็เอาง่ายๆกินง่ายๆนะครับก็เลยเป็นมาม่าเลยนะครับผม ง่ายดีนะฮะ โอเค มันง่ายมากนะครับสำหรับเนี่ยนะเราก็ต้องใส่ผัก ผมชอบผักนี่มากเลยนะฮะนี่ ผักสลัดนะฮะใส่ลงไป ไม่ใช่อะไรนะเก็บตังไว้แต่งงาน หยอกหยอกฮะ โอเคเราพักได้แล้วก็กินนะครับผม ปรุงก่อน เรียบร้อยแล้วนะเราก็คนกินเลยนะครับ มาเด้อนะครับ มากินต้มมาม่าด้วยกันเนาะนะฮะ มาเสร็จแล้วนะ <coughs> ร้อน อืม ลืมใส่ไข่ ไข่ไข่ไข่ แล้วต้องใส่ไข่ด้วย คน เราเสียบปลั๊กใหม่นะ โอเคฮะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้เนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กับช่องบ่าวภู ชาแนลด้วยเนาะนะฮะขอบคุณครับบ๊ายบายขออนุญาตก่อนนะครับผม